เรื่อง ฉันอยู่คนเดียว เมื่อคืนฉันนั่งทำงานดึกอยู่คนเดียวในห้อง จนเกือบตี 2ก็ได้ยินเสียงคนเดิน แผ่วเบาอยู่ข้างหลัง ฉันหันไปดู แต่ไม่มีใคร ก็เลยบ่นกับตัวเองว่า คิดไปเองมั้ง แต่เสียงนั้นยังคงเดินวนอยู่รอบห้อง เหมือนกำลังหาอะไรสักอย่าง ฉันเริ่มกลัวจึงตะโกนว่า ใครอยู่ตรงนั้น ออกมาเดี๋ยวนี้นะ ทันใดนั้น เสียงหนึ่งกระซิบข้างหูฉันเบาๆว่า เธอไม่ใช่คนเดียวที่อยู่ตรงนี้ ฉันรีบเปิดไฟทั้งห้อง แต่ไฟไม่ติด หน้าจอคอมฉันดับวูบ ก่อนจะติดขึ้นมาใหม่ และพิมพ์คำบางอย่างขึ้นมาเอง อย่าไล่ฉันไปเลย ฉันอยู่กับเธอมานานแล้ว